สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นั่นก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับหนวดดำท่านอิมและก็ลูฟี่ที่ว่าพวกเขาทั้ง3คนนั้นน่าจะมีความเกี่ยวข้องกันและพวกเขาเนี่ยก็น่าจะมีจุดเชื่อมโยงและความสามารถของพลังผลปีศาจที่มันมีความสามารถระดับตำนานที่มันเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็เพราะว่าเรื่องราวของลูฟี่หนวดดำและก็ท่านอิมในปัจจุบันนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะไปสอดคล้องกับเรื่องราวบางอย่างนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปคุยกันก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะว่าเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นแค่การวิเคราะห์เนื้อหาในวันพีซและก็จุดเชื่อมโยงนะฮะที่มันน่าจะมีความเกี่ยวข้องเท่านั้น โดยที่เรื่องราวที่ผมกำลังจะพูดถึงนั่นคือนิกะเทพแห่งดวงอาทิตย์ของลูฟี่ที่หลังจากที่ความสามารถของลูฟี่นั้นได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่มันน่าตกใจนะว่าความสามารถของลูฟี่มันคือความสามารถในตำนานเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกะซึ่งมันเป็นความสามารถที่ไม่น่าสนใจนะว่าหลังจากนี้เนี่ยพลังและความสามารถของลูฟี่มันจะโกงและโหดขนาดไหน แต่ว่าเรื่องราวที่ผมได้ไปเจอมามันก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจนะว่าด้วยความสามารถและก็พลังเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกะของลูฟี่เนี่ยมันจะมีจุดเชื่อมโยงไปสู่เทพแห่งดวงอาทิตย์ของญี่ปุ่นหรือเปล่านะฮะเพราะว่าก็แน่นอนนะว่าเรื่องวันพีซเนี่ยมันเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะว่าเทพของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับวันพีซอยู่แล้วซึ่งสิ่งที่ผมได้ไปเจอมานั่นคือเทพแห่งดวงอาทิตย์ของญี่ปุ่นซึ่งนั่นก็คืออามาเทราสึที่ในการ์ตูนหลายๆเรื่องเพื่อนๆก็น่าจะเคยได้ยินกันนะฮะซึ่งอามาเทราสึเนี่ยคือเทพแห่งดวงอาทิตย์ที่มีความสามารถเหมือนกับเทพนิกาของลูฟี่ผมก็เลยสนใจนะว่าความสามารถเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกามันจะมีต้นแบบมาจากอามาเทราสึที่เป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ของประเทศญี่ปุ่นหรือไม่เพราะว่านอกจากเรื่องราวที่อามาเทราสึจะเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ที่มีความสอดคล้องเทพนิกาของลูฟี่แล้วเนี่ยนอกจากนี้ในเรื่องวันพีชมันยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับหนวดดำและก็ท่านอิมนะฮะที่พวกเขาทั้งคู่นั้นต่างเป็นคนที่ลูฟี่นั้นน่าจะได้ต่อสู้ด้วยและยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ต่างเป็นคนที่ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสเป็น last boss ทั้งคู่นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวละครของหนวดดำและก็ท่านอิมเนี่ยพวกเขาทั้งคู่นั้นก็ต่างเป็นตัวละครที่มีความสำคัญและหนวดดำเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าเขานั้นให้ความสำคัญกับผลในความมืดเป็นอย่างมากมันก็เลยน่าสงสัยนะว่าความสามารถพลังของความมืดเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกับความสามารถนิกาในตำนานหรือไม่เพราะว่าในเรื่องราวของเทพอามาเทราสึมันก็จะมีเทพอีก2องค์ที่ได้มีความเกี่ยวข้องเช่นเดียวกันซึ่งคนแรกนั่นคือสุคุโยมิเทพเจ้าของดวงจันทร์โดยที่ดวงจันทร์ในที่นี้ก็เหมือนกับว่าดวงจันทร์ในเรื่องวันพีซเนี่ยมันก็จะมีความเกี่ยวข้องแล้วก็เกี่ยวพันกับหนวดดำในวัยเด็กเพราะว่าภาพในวัยเด็กของหนวดดำเนี่ยมันก็จะมีรูปภาพจันเซียวอยู่ในนั้นใช่ไหมฮะ ซึ่งภาพจันเซียวในวัยเด็กของหนวดดำเนี่ยอาจารย์โอดะเนี่ยจะไม่ต้องใส่ภาพนั้นมาก็ได้นะฮะ มันก็เลยน่าสนใจนะว่าการที่อาจารย์โอดะใส่รูปภาพจันเซียวมาให้หนวดดำนั้นจะเป็นคำใบ้หรือเปล่านะว่าหนวดดำนั้นจะเป็นตัวแทนของเทพสุคุโยมิเทพแห่งดวงจันทร์และหนวดดำนั้นก็มีความสามารถในความมืดก็เป็นได้ เพราะว่าเทพอีกหนึ่งองค์ที่ได้มีการพูดถึงเนี่ยนั่นคือเทพแห่งวายุและสายฟ้าเทพซูซาโนโอะและที่คิดว่าท่านอิมนั่นคือตัวแทนของเทพซูซาโนโอะเนี่ยนั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านอิมนั้นก็จะมีความสามารถบางอย่างนะฮะที่เขานั้นได้ใช้มาในการรบกับลูเซียออกไป โดยที่ความสามารถและก็พลังแบบนั้นมันก็จะไม่น่าแปลกใจเลยว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะได้มีการเปิดเผยนะว่าท่านอิมเขานั้นมีความสามารถในตำนานของเทพเหมือนกันนะฮะซึ่งมันคือตัวแทนของเทพวายุโลกสายฟ้าหรือก็คือเทพซูซาโนโอะ เพราะฉะนั้นด้วยเรื่องราวพวกนี้มันก็เหมือนกับว่าเรื่องราวในโลกวันพีซเนี่ยนอกจากที่ลูฟี่นั้นจะมีความสามารถของเทพโดทินิกาหลังจากนี้ก็อาจจะได้มีการเปิดเผยนะว่าความสามารถของความมืดของหนวดดำและก็ความสามารถและก็พลังของท่านอิมก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาทั้งสองคนอาจจะมีความสามารถของผลปีศาจในตำนานเหมือนกัน และเรื่องราวของเทพทั้งสามองค์นี้ก็อาจจะเป็นต้นแบบนะฮะของความสามารถและก็พลังของลูฟี่หนวดดำและก็ท่านอิมที่ใช้ในเรื่องวันพีซก็เป็นได้เพราะว่าในเรื่องราวเทพสามองค์นี้เนี่ยมันก็จะมีหนึ่งเรื่องราวที่มันดูเชื่อมโยงกันนะฮะนั่นคือซูซาโนโอะและก็อามาเทระสึเนี่ยมันมีเรื่องราวที่พวกเขานั้นได้ทะเลาะกันแล้วอามาเทระสึก็ได้เก็บตัวอยู่ในถ้ำแล้วก็ไม่ยอมออกมาอีกเลยนะฮะ ผมก็เลยสนใจนะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดเชื่อมโยงของเรื่องราวของจอบาคนแรกที่เขานั้นเคยใช้ความสามารถพลังนิกามาก่อนลูฟี่และหลังจากนั้นความสามารถนิกานั้นก็ไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกเลยนะฮะ และในเรื่องราวของอามาเทระสึเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่าอามาเทระสึการที่เขานั้นเก็บตัวอยู่ในถ้ำมันก็เลยทำให้โลกใบนี้นะฮะไม่มีแสงสว่างแล้วก็จมอยู่ในความมืดมิดในตอนนั้นก็เลยทำให้เหล่าทวยเทพทั้ง800องค์นั้นต้องร่วมมือกันนะฮะเพื่อทำการหลอกล่อเทพอามาเทระสึออกมา ซึ่งถ้าเกิดท่านอิมนั้นเป็นตัวแทนของเทพซูซาโนโอะเนี่ยมันก็จะลงล็อกกันพอดีนะว่าเรื่องราว100ปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้นิกาหายสาบสูญแล้วก็ไม่ตื่นขึ้นมา800ปีโดยที่ตัวเลขนี้ก็จะไปตรงกับเรื่องราวเทพ800คนนะฮะที่ช่วยกันในการนำอามาเทระสึนั้นกลับมาและมันก็จะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ลูฟี่เนี่ยปลุกความสามารถของนิกาให้ตื่นขึ้นมาในช่วงเวลา800ปีเหมือนกันนะฮะผมก็เลยคิดว่ามันน่าสนใจนะว่าเทพของญี่ปุ่นพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นต้นแบบที่อาจารย์โนดะนำมาใช้เป็นต้นแบบของความสามารถและก็พลังของลูฟี่พลังของหนวดดำแล้วก็ท่านอิมในเรื่องวันพีซหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นจริงนั่นก็หมายความว่าทั้ง3คนนี้เนี่ยก็จะมีความสามารถที่มีต้นแบบของเทพทั้ง3คนนะฮะและการที่คนที่มีพลังระดับเทพทั้ง3คนเนี่ยจะได้มาต่อสู้กันหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจเป็นอย่างมาก และเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่าความสามารถของลูฟี่หนวดดำแล้วก็ท่านอิมเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกับเทพญี่ปุ่นพวกนี้หรือไม่ ยังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเราส่วนนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ